จูไดปะทะตัวประกอบ part 2คลิปนี้จะมีการพูดถึงยูกิกับไคบะแล้วโจโนอุจิกูหายไปไหนวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และสำหรับ My Battle ในวันนี้นะครับจะมาต่อกันกับจูไดปะทะตัวประกอบ part 2นะครับผมซึ่ง part ที่แล้ว5คน part นี้ก็จะมี5คนเหมือนกันครับแต่ต้องบอกสำหรับคนที่ดู part แรกมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนเรียงกันมาเลยเนาะตอนละคนตอน13 14 15 16 17ไปนะครับแต่ว่าตัวประกอบใน part นี้เนี่ยมันจะเริ่มมีการกระจายตอนมากขึ้นแล้วนะครับนอกจากนั้นบางตัวยังมีบทการต่อสู้ถึง2ตอนอะไรแบบนี้ด้วยโดยต้องย้ำเรื่องนิยามของตัวประกอบนะครับว่าอย่างที่1เป็นการจำกัดความจากตัวผมเองเนาะเอาเป็นตัวละครที่ว่าไม่ได้มีผลไม่ได้มีบทบาทไม่ได้เป็นตัวหลักของเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นแต่เขาจะมาในลักษณะการต่อสู้เพื่อขยับบทบาทของจูไดให้มีการโชว์ฝีมือมากขึ้นอะไรแบบนั้นไปเนาะซึ่งสำหรับวันนี้5คนที่ผมคัดมาในตัวประกอบที่ต่อสู้กับจูไดเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างท่านผู้ชมก็ไปฟังคลิปนี้กันทีละ chapter เลยครับผมก่อนอื่นมาเริ่มที่คนแรกนะครับคนนี้มีชื่อว่าคากุระสกะครับซึ่งไอคนเนี้ยมันจะมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งครับผมคือใช้คำว่าเป็น duelist ก๊อปเกรด A ไหมนะครับคือเขาจะมีวิธีการศึกษาว่าคนอื่นเขามีการใช้ deck อะไรเล่น deck อะไรแล้วมันมีประสิทธิภาพยังไงและเขาก็จะมีการเลียนแบบซึ่งการเลียนแบบ deck ของคากุระสกะเนี่ยถือว่าโอเคระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเทคนิคการเล่นกระทั่งวิธีการพูดวิธีการดำเนินแผนเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกับก๊อปเกรด A ที่เขาก๊อปมาเลยโดยการต่อสู้ของคากุระสกะที่ได้เห็นนะครับมันอยู่ในตอนที่18กับ19นะเขามีการต่อสู้กับน้องโชให้เราเห็นด้วยครับซึ่งมารุฟุจิโชสู้กับคากุระสกะครั้งแรกโดยที่ว่าตอนนั้นใช้ deck Antique Gear Golem ซึ่งไม่ต้องถามเลยนะว่าก๊อปใครมาก๊อปอาจารย์โครนอสมาครับผมและนอกจากการก๊อปอาจารย์โครนอสแล้วยังมีการพูดจาโน่เนะโน่เนะด้วยนะครับเหมือนกับอาจารย์เป๊ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของโชเขาก็รู้สึกว่าเคยดูการ duel ของจูไดกับอาจารย์โครนอสมาแล้วก็เลยสามารถที่จะเอาชนะคากุระสกะไปได้แล้วพอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบโมโหว่าทำไมฝีมือของเขาถึงได้แพ้กระทั่งโชได้นะซึ่งในช่วงตอน 18-19 เนี่ยมันจะมีการพูดถึงการ showcase นะครับผมเป็นกรณีศึกษาเนาะมีการเอาการ์ดที่เป็น deck ของมุโตยูกิเนี่ยมาจัดโชว์ใน Duel Academia นะแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ deck ถูกขโมยไปครับคนร้ายก็คือคากุระสกะคนนี้นี่เองเนาะขโมย deck ของมุโตยูกิไปแล้วพวกจูไดเนี่ยก็มารู้เรื่องที่หลังตอนแรกเห็นอาจารย์โคนอสอยู่ในที่เกิดเหตุนะอาจารย์โคนอสรีบร้อนตัวเลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนขโมยฉันไม่ได้เป็นคนทำหายนะจ้าโนนี่พวกจูไดก็บอกว่าโอเคเชื่อแล้วเดี๋ยวไปช่วยหาว่าคนร้ายคือใครใครเป็นคนขโมย deck ไปจะได้เอากลับคืนมาซึ่งพอตามตัวไปนะครับก็ได้เจอกับคากุระสกะคนที่เจอคนแรกคือโชเนาะโชที่เอาชนะคากุระสกะได้ตอนแรกเขามาพ่ายแพ้ให้กับคากุระสกะที่ใช้ deck ของมุโตยูกิไปเลยครับแล้วพอแพ้ปุ๊บเนี่ยจูไดก็เลยแบบว่าเอา deck ที่สำคัญแบบนั้นของคุณยูกิคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วทีนี้นะครับตัวของเขาก็ท้าดวลกับจูไดเลยว่าถ้าฉันได้ deck ของมุโตยูกิมาแล้วก็ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นไคเซอร์เรียวหรือว่ายูกิจูไดพวกนายไม่มีทางชนะฉันได้เด็ดขาดและหลังจากนั้นจูไดก็เปิดศึกเลยซึ่งการต่อสู้ค่อนข้างกินเวลานะครับ2ตอนอย่างที่ว่าไปเนาะและเราก็จะได้เห็นว่าเทคนิคของคากุระสกะที่ใช้อย่างเงี้ยมันก็จะอ้างอิงถึงการ duel ของมุโตยูกิได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นการที่ตัวของคากุระสกะมีการศึกษาเทคนิคศึกษาการ์ดศึกษา combo ของมุโตยูกิมาเป็นอย่างดีแล้ว และทีนี้การต่อสู้กับจูไดเนี่ยจูไดเองก็ลำบากเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการเจอคิเมร่าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเจอแบบจอมเวทมีทั้ง Black Magician Magician of Black Chaos Black Magician Girl อย่างเงี้ยมาเล่นงานจูไดอย่างต่อเนื่องเลยครับผมโดยที่ว่าการต่อสู้ไปถึงจุดที่จูไดเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหวแล้วว่ะมันเป็นการต่อสู้ที่ลำบากเหมือนเรากำลังต่อสู้กับคุณยูกิอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยแต่สุดท้ายแล้วด้วยกำลังใจนะครับผมจากตัวเองที่บอกว่าอยากต่อสู้เต็มที่บวกกับฮาเนะครีโบที่ก็มา cheer up ด้วยจูไดก็เลยสามารถที่จะพลิกมาเอาชนะได้นะครับซึ่ง S card สุดท้ายที่คากุระสกะเขาเอามาใช้เนี่ยคือ Chaos Soldier เลยนะครับแล้ว Chaos Soldier นี้ก็โดน Flame Wingman บวกกับ Skyscraper โจมตีเข้าไปซึ่ง combo นี้ดีมากๆอยู่แล้วเนาะที่ว่าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเสร็จปุ๊บเอฟเฟกของ Flame Wingman ก็จะสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วคากุระสกะที่พ่ายแพ้ไปเนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดมากเลยว่าขนาดใช้ deck ของ Duelist ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีแบบนี้แล้วยังพ่ายแพ้ให้กับยูกิจูไดหรือนี่ทั้งๆที่ศึกษามาดีแล้ว blah blah นะครับก็บ่นก็เสียใจไปแต่ทีนี้เราจะได้เห็นว่าหลังจบการ duel นะทั้งเรียวอาสึกะหรือกระทั่งพวกนักเรียนต่างๆเนี่ยได้มาเห็นการ duel ของคากุระสกะแล้วก็จูไดนะจูไดเองก็ยอมรับนะครับว่าฝีมือของคากุระสกะเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าการที่ต่อสู้แบบนี้แล้วก๊อปปี้คุณยูกิกระทั่งวิธีการพูดวิธีการอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คากุระสกะเนี่ยแสดงความเชื่อมั่นในการ์ดผ่านการใช้ deck ของคุณมุโตยูกิด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับก็จะชื่นชมไปแบบนี้แน่นอนว่าเรื่องของการขโมย deck เนี่ยมันก็มีความผิดนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปรับความผิดอีกทีนึงแต่ว่าตัวของคากุระสกะที่เขารู้สึกว่าเขาใช้ deck มุโตยูกิแล้วไอจูไดเนี่ยมันเท่ขนาดนี้อย่างนี้ก๊อปใครดีล่ะก๊อปจูไดไปเลยนะครับผมแม่เจ้าทุกคนลองดูภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับนี่คือคากุระสกะที่แบบว่าก๊อปเกรด A เป็นจูไดไปเลยนะซึ่งดั้งเดิมเนี่ยเขาก๊อปวิธีพูดอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้มึงก๊อปทั้งชุดก๊อปทั้งหน้าก๊อปทั้งทรงผมบ้าบอคอแตกมากซึ่งพอจูไดเห็นคนอื่นมาก๊อปเป็นตัวเองนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยนายอย่ามาก๊อปเป็นฉันนะแต่กลายเป็นว่าจูไดครับแต่ถ้านายจะก๊อปฉันแล้วประมาณว่าก็ช่าเป็นการ duel ที่สนุกมากเลยนะต้องทำองศามือให้ตรงชี้ให้แม่นนะอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> นะก็เหนือความบ้าก็ยังมีความบ้าอย่างพระเอกของเรานี้นี่เองครับและคนต่อมาเลยนะครับผมคนนี้คือโมเคโอโมเทกิครับโมเคโอโมเทกินะครับเป็นนักเรียนของ Obelisk Blue นะครับผมซึ่งก็มีบทบาทมาต่อสู้กับจูไดในตอนที่ 23 นะเห็นไหมว่าเริ่มมีการเว้นช่วงตอนแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือต่อสู้กันแค่ตอนเดียวเนาะโดยที่ว่าอาจารย์โครนอสเนี่ยเขามีการวางแผนว่าเฮ้ยจะจับชนยังไงดีว่าเพราะโมเทกิเนี่ยเขาเป็น duelist ที่เก่งแต่ไม่ได้เก่งธรรมดานะครับเก่งในแง่ที่ว่าส่งอิทธิพลต่อคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆซึ่งอิทธิพลที่ส่งเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ของเขาหมดอารมณ์ที่จะต่อสู้แบบว่าเหนื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งหน้าตาของโมเทกิเขาก็จะออกเป็นแนวนั้นอยู่แล้วนะครับดูแบบเบื่อๆแล้วก็ดูแบบชิวๆอะไรแบบนี้เลยแล้วถ้าเขาคนนั้นได้สู้กับซินยอจูไดแล้วก็ซินยอจูไดจะต้องหมดแรงบันดาลใจในการต่อสู้ไปแน่นอนเนี่ยแล้วจูไดก็ได้มาเจอกับโมเทกินะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันโดยที่ว่าโมเทกิเนี่ยเขาใช้มอนสเตอร์ตัวหนึ่งครับผมคือโมเกะโมเกะครับโมเกะโมเกะเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำมากๆเลยนะแต่มันมีการประสาน combo ที่จะสร้างความโกรธให้กับโมเกะโมเกะตัวนี้ครับผมถ้ามอนสเตอร์เผ่า fairy บน field ถูกทำลายใช่ไหม พลังของโมเกะโมเกะจะขึ้นจาก 300 เป็น 3,000 อย่างนี้นะถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่มหาโหดเลยและทีนี้จูไดก็ต่อสู้กับโมเกะโมเกะไปและโมเกะโมเกะก็มีการขึ้นพลัง 3,000 โจมตีเข้ามาบึ้มเขาให้แล้วพลังกลับเป็นเท่าเดิมปุ๊บก็จะมีการเพิ่ม life point นะครับโมเทกิเขาค่อนข้างวางแผนดีนะผมว่าและความฮาของการ duel นี้ก็คือว่าจะมีเพื่อนๆ4คนของจูไดนะครับอาซึกะฮายาโตะโชแล้วก็มิซาวะก็มาดูการ duel ด้วยซึ่งพวกเขาที่เห็นการต่อสู้ของจูไดกับโมเทกิเห็นท่าทางชิลๆเห็นโมเกะโมเกะของโมเทกิแล้วก็มีการเชียร์แบบโมเกะโมเกะนะครับพูดคำว่าโมเกะโมเกะบ้างหรือกระทั่งว่า duel ไปแล้วก็ดูการ duel ไปแล้วก็ค่อนข้างจะง่วงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วอันนี้คือเป็นไปตามแผนของอาจารย์โครนอสเลยนะครับสำหรับที่ว่าคนที่มาเห็นการ duel ของโมเทกิจะมีอาการแบบนี้แหละแต่จูไดกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับผมการ duel ขนาดนี้จะไปง่วงจะไปเบื่อได้ยังไงกันเล่าและจูไดก็คือใส่เต็มที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยที่ว่าเขาก็สามารถเอาชนะได้แหละนะในช่วงตอนสุดท้ายก็คือมีโมเกะโมเกะ3ตัวแล้วนะครับแล้วจูไดเนี่ยก็อัญเชิญบับเบิลแมนออกมาและใช้ combo กับการ์ดบับเบิลอิลูชันเนาะคือโจมตีโมเกะโมเกะตายไปตัวนึงก่อนแล้วเหลืออีก2ตัวแล้วทีนี้ใช้ combo บับเบิลอิลูชันผสานกับการ์ดที่ชื่อว่ามิลเลอร์เกตนะครับเวลาที่บับเบิลแมนโจมตีใส่โมเกะโมเกะที่พลัง 3,000 ปุ๊บก็จะทำให้เกิดการสลับด้านแล้วทีนี้ไอความเสียหายที่จูไดจะได้รับจากความเสียหายของบับเบิลแมนที่ต่อสู้กับโมเกะโมเกะนั่นนะความเสียหายถูกสลับปุ๊บโมเทกิก็พ่ายแพ้ไปณจุดนั้นเลยครับผมก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้อีกคนนึงนะครับที่มีเอกลักษณ์น่าจดจำนะก็คือพ่ายแพ้ให้กับจูไดไปแบบนี้แต่ตัวโมเทกินะครับที่จริงเขาจะมามีบทบาทอีกทีนึงในช่วงตอน 90 นะครับซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นอาวุธลับหมายเลข2ของอาจารย์โครนอสอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้กับจูไดแล้วก็ให้เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมแม้จะมีบทบาทในตอนอื่นบ้างแต่ว่าบทบาทของเขาเหมือนกับมาเป็นตัวมัสคอตมากกว่าเนาะบวกกับโมเกะโมเกะที่น่ารักน่าชังแบบนี้นะภาพรวมก็คือให้เห็นว่ามีเพื่อนแบบนี้ด้วยสำหรับตัวจูไดนะครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตัวโมเทกิเป็นคนที่มองเห็นภูตแห่ง Duel Monster ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่มาเจอกับจูไดตอนแรกเนาะก็จะเห็นฮาเนะคลีโบซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจและก็สร้างความไม่ประมาทอันหนึ่งให้จูไดที่จะได้ต่อสู้กับโมเทกิได้เต็มที่นั่นเองครับและคนต่อมาเลยนะครับผมคือหัวหน้าผู้พิทักษ์สุสานครับก็จะมาสู่การต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับภูตแห่ง Duel Monster กันเต็มๆบ้างแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นช่วงตอน 27 กับ 28 นะเป็นช่วงก่อนที่จะเข้าการต่อสู้ของพวกเซเว่นสตาร์ครับตอนแรกจะมีการพูดถึงอาจารย์ไดโตคุจินิดนึงว่ากำลังมีการพูดเรื่องสุสานกับใครบางคนหรือเปล่าโดยจูไดโชฮายาโตะอาสึกะแล้วก็อาจารย์ไดโตคุจิไปปิกนิกกันนะครับแล้วทีนี้ไปเจอกับ item ชิ้นหนึ่งน้องฟาโรก็สะกิดสะกิดเล็กน้อยนะครับนั่นมันคือเหมือนเป็น item แห่งความมืดเป็นจี้ห้อยคอที่มีครึ่งซีกนะครับแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะมันดันไปเปิดมิติให้พวกจูไดหลุดเข้าไปในมิติของพวกผู้พิทักษ์สุสานและทีนี้ก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาระนะครับซาระเนี่ยเขาก็มาแบบปิดปากจูไดก่อนว่าพวกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยการบุกรุกแบบนี้มันทำให้สุสานเกิดแปดเปื้อนนะเดี๋ยวถ้าหัวหน้ามาเห็นแล้วก็แย่แน่เลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับพวกจูไดที่หลุดเข้ามานี้นะครับพวกพ้องทั้ง4คนนะครับอาจารย์ไดโตกุจิอาสึกะฮายาโตะโชเนี่ยถูกจับไว้ในโลงศพครับแล้วหัวหน้าผู้พิทักษ์สุสานก็ได้ลากจูไดออกมาแล้วก็ทำการต่อสู้กันซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการต่อสู้แห่งความมืดในลักษณะของพิธีกรรมนะครับซึ่งตัวหัวหน้าผู้พิทักษ์สุสานอันเนี้ยเขาจะเป็น monster card จริงๆนะแล้วก็ จะมีการใช้พวกทหารหอกยาวพิทักษ์สุสานจะมีการใช้พวกแบบทหารพิทักษ์สุสานอะไรพวกนี้ผู้เฝ้ายามพิทักษ์สุสานนะครับหลากหลายผู้พิทักษ์สุสานเลยในการที่จะมาสู้กับจูไดซึ่งอันนั้นก็คือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งแล้วที่ทำให้จูไดต้องรับมือกับมอนสเตอร์ที่คาดเดาทางได้ยากนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วมันจะมีการ์ดที่มีชื่อว่าเนโครวัลเล่ด้วยครับเนโควัลเล่ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่ว่าถ้าเกิดว่ากางออกมาปุ๊บสุสานของจูไดก็เหมือนจะถูกผนึกไปเลยครับเอฟเฟกจากสุสานอะไรพวกนี้หรืออัญเชิญจากสุสานก็จะทำไม่ได้แล้วซึ่งเป็นการสร้างความลำบากให้กับจูไดบวกกับว่าเพื่อน4คนที่นอนอยู่ในโรงเนี้ยโรงมันเปิดอยู่นะแต่ว่าเวลาที่จูได life point ลดลงไปเรื่อยๆโรงมันก็เหมือนจะค่อยๆถูกปิดไปนั่นเองครับแล้วระหว่างการต่อสู้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าตัวหัวหน้าผู้พิทักษ์สุสานเขาอัญเชิญซาระออกมาด้วยซึ่งซาระถ้าพูดถึงในมุมของมอนสเตอร์นะครับเขาเป็น assassin ผู้พิทักษ์สุสานครับและด้วยความที่ว่าเขาห่วงจูไดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็เห็นว่าจูไดมาที่นี่แล้วก็ไม่อยากให้มาโดนเป็นเครื่องสังเวยแบบนี้ก็เลยมีท่าทีลังเลที่จะไม่โจมตีจูไดแต่สุดท้ายแล้วคือแบบ duelist ที่เป็นหัวหน้าเขาสั่งอย่างเงี้ยก็ต้องโจมตีไปนะครับพอโจมตีเสร็จปุ๊บมีการลงโทษด้วยแบบนี้นะซึ่งทำให้จูไดก็เห็นเลยว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแบบภูตแห่ง Duel Monster ที่มีความโหดร้ายอยู่ประมาณนึงเลยเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยสุดท้ายก็คือจูไดสามารถเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้มาได้ซึ่งกลายเป็นว่าการต่อสู้ที่จูไดเอาชนะหัวหน้าผู้พิทักษ์สุสานมันเหมือนกับเป็นการผ่านบททดสอบอันนึงของผู้พิทักษ์สุสานเนาะที่ทำให้จูไดนั้นได้รับสิทธิ์ให้กลับคืนสู่โลกปกติของตัวเองแล้วก็ไอ้เรื่องที่ถูกเข้าใจผิดว่ามาทำให้สุสานนั้นต้องแปดเปื้อนอย่างเงี้ยก็หายไปนะครับพวกจูไดก็คือได้กลับมาที่โลกปกติแต่ทีนี้ไอ้สร้อยคอ item แห่งความมืดอันนั้นนะครับมันก็ติดตัวจูไดมาด้วยซึ่งซาระเขามีการทิ้งประโยคท้ายไว้นะครับว่าไอ้สิ่งนี้มันมีแค่ครึ่งซีกเท่านั้นนะอย่างไรก็ตามแล้วอีกครึ่งซีกเนี่ยยังอยู่ที่อีกคนนึงซึ่งคนคนนั้นก็คือฟูบุกินั่นเองเนาะที่จูไดได้มาต่อสู้กับดาร์กเนสก่อนแล้วก็พอไล่ดาร์กเนสออกไปจากร่างฟูบุกิแล้วก็ได้รู้ว่ามี item ชิ้นเนี้ยที่มันมาประกอบให้จูไดไปต่อสู้กับเซเว่นสตาร์ได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้กับพวกตัวประกอบที่มีบทบาทสำคัญตึ้งนึงกันละกันเนาะพอที่จะทำให้จูไดนั้นได้ item ชิ้นสำคัญมาแล้วก็เอาไปต่อกรกับเซเว่นสตาร์ได้บ้างแต่ใดๆก็ตามแล้วบทบาทของพวกเขาก็จบลงแค่2ตอนนี้แหละครับไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันมากไปกว่านี้จบเรื่องราวจากผู้พิทักษ์สุสานปุ๊บมาโผล่ที่การสู้กับตัวประกอบอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวประกอบที่ไม่ค่อยตัวประกอบสักเท่าไหร่ซะด้วยนะครับนั่นคือในตอนที่34ที่ยูกิจูไดได้มาเผชิญหน้ากับไคบะแมนครับไคบะแมนเนี่ยนับว่าเป็นภูตแห่ง Duel Monster ก็ได้นะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยมีการแต่งองค์ทรงเครื่องคำพูดคำจาหรือกระทั่ง deck ที่เขาใช้ในการต่อสู้กับจูไดคือ deck ของไคบะเซโตะเลยครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยจะมีการพูดถึงมุมหลอนของจูไดด้วยนะครับว่าการต่อสู้กับเซเว่นสตาร์ที่มันเริ่มไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจูไดพ่ายแพ้ตัวเองก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายหรือกระทั่งว่ามีเพื่อนพ้องที่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ไปแล้วเพื่อนพ้องถูกจับเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยจูไดก็ห่วงตัวนี้มากเลยนะครับจากการที่ได้เห็นว่าก่อนหน้านั้นที่สู้กับดาร์กเนสฟูบุกิมาฮายาโตะกับโชเนี่ยก็เกือบจะร่วงไปในลาวาใช่ไหมถูกจับเป็นตัวประกันอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเป็นฝันร้ายและทีนี้เพื่อผ่อนคลายตรงนี้โชก็เลยพาลูกพี่ไปอาบน้ำร้อนกันนะครับตอนนั้นก็จะมีโชมีฮายาโตะมีมันโจเมะที่เข้าไปอาบบ่อน้ำร้อนกันและอยู่ๆบ่อน้ำร้อนนั้นมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมาโผล่ในมิติที่มีภูตแห่ง Duel Monster มากมายครับแล้วตรงนั้นก็ได้เจอกับไคบะแมนนะและไคบะแมนก็จะมีการพูดจาท้าทายนะครับซึ่งทั้งจูไดมันโจเมะฮายาโตะโชได้ยินปุ๊บก็จะรู้สึกว่า ไอคนคนนี้มันพูดจาน่าหมั่นไส้จริงๆและทีนี้ถ้าเกิดว่าไคบะแมนมาท้าทายแบบนี้แล้วล่ะก็จูไดเองก็ต้องต่อสู้โดยที่จูไดเองก็ตุ้มๆต่อมๆนิดนึงว่านี่มันคือการ duel ที่เดิมพันด้วยชีวิตอะไรหรือเปล่านี่แล้วการต่อสู้ที่มันเริ่มขึ้นนะครับก็ได้เห็นความตึงเลยว่าไคบะแมนเขามีการใช้ Blue Eye White Dragon นะครับมีการใช้การ์ดเวทมนต์ Burst Stream อย่างนี้ด้วยมีการใช้ White of Night Dragon สังเวย Blue Eye ออกมาซึ่งระหว่างที่ต่อสู้ไปจูไดก็รู้สึกว่าโอ้โหไอ้ Blue Eye White Dragon นี่มันมอนสเตอร์ของไคบะเซโตะเลยนะระดับตำนานขนาดนี้ซึ่งตอนแรกคิดว่า Blue Eye มาอย่างเดียวครับแต่มันโจเมะเนี่ยพอสันนิษฐานได้พอเห็น Blue Eye ตัวที่2ปุ๊บอย่าบอกนะว่านี่มันคือ deck ของไคบะเซโตะ duelist ในตำนานคนนั้นนะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมในช่วง turn สุดท้ายเนี่ยไคบะแมนเขาอัญเชิญ Ultimate Dragon ออกมาได้แล้ว Ultimate Dragon นั้นก็จะโจมตีใส่จูไดซึ่งตอนนั้นจูไดจะ combo กับเอชแมนโดยการที่สวนด้วยการ์ดกับดักไปทำลาย Ultimate Dragon และไคบะแมนก็จะได้รับความเสียหายตามพลังโจมตีของ Ultimate Dragon ครับแต่ Blue Eye Ultimate Dragon โดนการ์ดคลายฟิวชั่นกลายมาเป็น Blue Eye 3 ตัวอีกรอบนึงและ 3 ตัวนั้นก็รุมยำมอนสเตอร์ของจูไดนะครับบวกกับว่าการโจมตีที่เหลือก็เข้าสู่จูไดโดยตรงทำให้จูไดต้องพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับนี่เป็นการพ่ายแพ้ของจูไดครั้งที่ 2 มั้งหลังจากที่ว่าเขาเคยพ่ายแพ้ให้กับไคเซอร์มาแล้วนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้เห็น life point ของจูไดกลายเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งจังหวะที่ life point ของจูไดกลายเป็นศูนย์ก็คือคิดว่าไม่นะถ้าเกิดว่าฉันแพ้ไปแบบนี้แล้วเพื่อนของฉันจะเป็นไรหรือเปล่านี่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเองก็นั่งจุมปุ๊กอยู่และทีนี้ไคบะแมนก็จะเดินมาหาจูไดแล้วก็บอกว่ายืนขึ้นไหวหรือเปล่าล่ะถ้ายืนขึ้นไหวก็ไปต่อได้แต่ถ้าเกิดว่านายยืนขึ้นไม่ไหวก็เป็นหมาขี้แพ้แล้วก็นอนนิ่งอยู่แบบนี้ไปก็แล้วกันซึ่งจูไดก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้สิฉันต้องยืนขึ้นมาให้ได้และฉันจะต้องก้าวไปต่อนะซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการที่ไคบะแมนก็มาท้าทายนะครับและกลายเป็นว่าเหมือนเป็นกำลังใจในการยืนลุกใหม่ว่าถ้าจูไดแพ้ก็ตามแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องยึดถือในความแข็งแกร่งที่จะมากเพิ่มขึ้นไปนะซึ่งถือเป็นการต่อสู้ top ๆที่ผมชอบเลยครับแม้จะเป็นการต่อสู้กับตัวประกอบอย่างไคบะแมนนะซึ่งถ้าเป็นไคบะเซโตะผมคงไม่กล้าใช้คำว่าตัวประกอบนะแต่ว่าอันนี้เป็นภูตแห่ง Duel Monster ที่มีลักษณะเป็นไคบะเซโตะผมก็เลยเอามาเป็นอยู่ในตัวประกอบนี้นี่เองครับผมและต่อมาคนสุดท้ายของคลิปนี้นะตัวละครตัวนั้นมีชื่อว่าอานาสิตใช้คำว่าเป็นกัปตันโจรสลัดที่นั่งเรือดำน้ำเนาะแล้วก็ออกเดินทางตามหาสมบัติอะไรแบบนี้นะครับอะไรก็ตามที่มันดูจะมีค่าเขาก็ออกตามหาไปเรื่อยและทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เขาได้ยินข่าวลือมามันน่าสนใจมากนั่นก็คือไอ้พวกการ์ด3อสูรมายานั่นแหละครับ3อสูรมายาเนี่ยได้ข่าวว่าถูกผนึกไว้ในส่วนลึกของ Duel Academia ใช่ไหมและทีนี้ก็มีการมาประกาศตัวนะครับว่าจะเอาสมบัติ3อสูรมายานี้ไปให้ได้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกจูไดก็ได้มาเจอกับอานาซิสแล้วมีการเข้าใจผิดกันครับผมว่าแกต้องการสามอสูรมายาแบบนี้หรือว่าแกเป็น Seven Star อีกคนนึงอย่างนั้นเหรอแล้วตอนนั้นเนี่ยบริบทญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างนี้นะคือตัวอานาซิสเนี่ยเขาบอกว่าแกรู้เรื่องของสามอสูรมายาอย่างนั้นเหรอทางนั้นมาต่อสู้กันหน่อยสิแล้วจูไดที่เข้าใจผิดว่าอันนี้คือการ duel แห่งความมืดของพวก Seven Star ก็เลยขึ้นเรือดำน้ำไปต่อสู้ด้วยโดยตอนนั้นเพื่อนๆของจูไดก็ขึ้นตามไปด้วยนั่นแหละนะและทีนี้การต่อสู้ตรงนั้นนะครับมันมีความเข้าใจผิดขึ้นในบริบทของภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ครับคือการ duel แห่งความมืดในสถานการณ์การต่อสู้กับพวก Seven Star เนี่ยเขาใช้คำว่ายามิโนะ duel ครับซึ่งยามิเนี่ยมันแปลว่าความมืดอันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับแต่ไออานาซิสเนี่ยตอนประกาศสู้กับจูไดมันพูดว่า อูมิโนะ Duel ครับผมอูมิเนี่ยแปลว่าทะเลนะครับซึ่งไออานาซิตเนี่ยมันใช้การ์ดแนวทะเลไงนะก็มีการสื่อสารกันคลาดเคลื่อนและทีนี้พอรู้ว่าอ้าวอ๋อเอ็งไม่ได้เป็น Seven Star หรือนี่เข้าใจผิดกันแล้วจะมาชิงการ์ดสามอสูรมายาเพื่อแล้วไออานาซิตมันบอกว่ามันเป็นโจรสลัดที่ต้องการหาสมบัติไงแล้วทีนี้มันก็เลยอยากได้การ์ดสามอสูรมายาที่เขาว่ามีค่านักมีค่าหนาซึ่งแน่นอนว่าพอมีโจรสลัดที่ต้องการการ์ดสามอสูรมายาอันทรงค่าแบบนี้จูไดก็ยังยอมไม่ได้ในฐานะที่ว่าเป็นผู้ที่ต้องปกป้องกุญแจ7ดารานะแล้วทีนี้การต่อสู้ที่มันเกิดการเข้าใจผิดเนี่ยตอนแรกจูไดก็ถามนะว่าจะสู้ต่อเปล่าเพราะยังไงแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ต่อให้นายชนะฉันได้ฉันก็คงให้สามอสูรมายากับนายไม่ได้นะแต่อานาซิตด้วยสปิริตของเขานะไม่ได้ยังไงก็ต้องต่อสู้กันต่อให้รู้เรื่องแล้วทีนี้ก็สู้กันไปนะครับโดยที่ว่าตัวของอานาซิตเนี่ยเขาใช้การ์ดที่น่าสนใจนะครับคือการ์ดเมืองหลวงในตำนานแอตแลนติสเนาะซึ่งสามารถลดเลเวลของมอนสเตอร์ธาตุน้ำบนมือได้1เลเวลเท่ากับว่าถ้ามีมอนสเตอร์เลเวล5อย่างเงี้ยก็สามารถอัญเชิญลงมาได้เลยนะครับก็จะมีเป็นแบบว่าเรือวาฬเพชฌฆาตทำลายล้างออก้าอย่างนี้เนาะก็สามารถเอามาสู้กับจูไดได้และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็จะมีไดดาลอสครับผมซึ่งจะเป็นมังกรทะเลและเอฟเฟกต์ของไอ้นี่น่ากลัวนะคือการส่งการ์ด field ทะเลบน field ของเราเนี้ยลงสู่สนามไปหลังจากนั้นปุ๊บทำลายการ์ดทุกใบบนสนามของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับผมซึ่งจูไดโดนการโจมตีแบบนี้ก็ตึงมือไปและทีนี้นะครับระหว่างที่ต่อสู้นะอานาสิตมันเหมือนจะยอมรับในตัวจูไดอ่ะว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งดีเหมือนกันนะจูได life point 1,000 ของนายเนี่ยฉันยอมซื้อด้วยเงิน10ล้านเอาเปล่าซึ่งตอนแรกเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะมาซื้อตัวอะไรกันแบบนี้แล้วทีนี้มิซาวะก็บอกว่าเราอาจจะยังไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้นะเพราะสมองอย่างจูไดเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ว่าไอ้เงิน10ล้านเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดไหนไอ้คนที่คิดแต่การ duel แบบนี้ก็คงแบบไม่ได้สนใจอะไรมากมายซึ่งนัยยะที่อนาสิตมันจะพูดเนี่ยประมาณว่าถ้าเกิดว่าต่อสู้และชนะจูไดได้ life point มาอะไรแบบเนี้ยจะซื้อตัวจูไดมาร่วมเดินทางในเรือดำน้ำอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้จูไดก็ไม่ยอมครับผมก็สู้ต่อไปแบบจริงๆจังๆแล้วก็จะเอาชนะให้ได้ซึ่งตอนนั้น life point เหลือ101เนาะจากการโจมตีของไดดาลอสด้วยแล้วก็การ์ดบนมือเป็นศูนย์แต่ว่าพระเอกของเราการ์ดบนมือเป็นศูนย์ปุ๊บแน่นอนว่าการ์ดที่เป็นภาพจำว่าจะมาช่วยสถานการณ์นี้ของจูไดได้ก็จะต้องเป็นบับเบิลแมนนั่นเองครับจั่วได้บับเบิลแมนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สามารถส่งลงมาบน field หลังจากนั้นจั่วการ์ดเพิ่ม2ใบก็ทำ combo เรียกเป็น Neo Bubble Man ออกมาเนาะแล้วก็มีสปาร์คแมนซึ่ง Neo Bubble Man ก็ใช้เอฟเฟกต์ในการทำลายไดดาลอสไปได้และก็ให้สปาร์คแมนโจมตีโดยตรงเปรี้ยงเข้าให้ก็ชนะอานาสิตมาจนได้ครับผมซึ่งพอชนะได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าจะส่งคืนขึ้นบนบกแล้วกลับไปที่ Duel Academia เนาะตอนแรกส่งพวกเพื่อนๆไปก่อนแต่ทีนี้จูไดเนี่ยเหมือนกับถูกปิดประตูตีแมวไว้ครับผมก็คือเอามาร่วมเดินทางไปด้วยนะเหมือนเป็นกึ่งๆแกมบังคับครับแล้วทีนี้ไอ้พวกเพื่อนๆของจูไดก็ต้องมานั่งลุ้นมาเฝ้ารอนะครับโดยเฉพาะลูกน้องอย่างน้องโชนะก็มานั่งคิดว่า3วันแล้วลูกพี่ยังไม่กลับมาเลยหรือว่าลูกพี่จะโดนซื้อตัวไปแล้วจริงๆนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายนะครับจูไดก็คือสามารถนั่งเรือมอเตอร์กลับมาที่ Duel Academia ได้แม้ว่าเรือมันจะดับกลางทางก็ตามนะอันนั้นก็ถือว่ารอดไปนะครับบวกกับว่าจูไดเขาก็พูดนะว่าก็ไอคนคนนั้นอ่ะมันจับตัวฉันไว้แล้วมันก็ไม่ค่อยยอมปล่อยฉันออกมาเลยดีนะว่าในที่สุดมันก็ยอมปล่อยมาจนได้ก็ถือว่าจบเรื่องจบราวไปนะครับจูไดก็ได้กลับมาสู่เส้นทางของการต่อสู้กับพวก Seven Star ต่อครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่สามารถมาคั่นเวลาได้ระหว่างที่มีการต่อสู้ซีเรียสซีเรียสกับพวก Seven Star เนาะเพราะจำได้ว่าตอนสู้กับ Seven Star ช่วงแรกอย่างนี้เนาะสู้กับฟุบุกิสู้กับไอ้คามิล่า มันจะมีความตึงมากๆเลยครับมีการต่อสู้ที่ไม่ถึงขั้นเอาชีวิตอย่างไคบะแมนมาอย่างอานาซิตมาแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการพักบทที่โอเคนะแต่ช่วง episode พักๆระหว่างการต่อสู้กับพวกเซเว่นสตาร์ก็ไม่ได้มีแค่ไคบะแมนหรืออานาซิตนะครับในจูไดปะทะตัวประกอบ part 3เนี่ยท่านผู้ชมจะได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวประกอบที่ไม่ใช่ตัวประกอบอีกแล้วคนหนึ่งซึ่งคือคนนี้นะครับผมอันนี้ก็ฝากรอติดตามกันนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้ว5คนที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกถูกใจการ duel ครั้งไหนของจูไดที่ได้ไปสู้กับเหล่าตัวประกอบนี้ที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังท่านผู้ชมก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้สำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ